พลาสติกเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มนุษย์คิดค้นและประดิษฐ์ขึ้น เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน แม้จะมีประโยชน์แต่ขยะพลาสติกก่อให้เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยเหตุนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยอดธงใบมาก อาจารย์หน่วยวิจัยพอลิเมอร์แตกสลายทางชีวภาพได้ ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จึงมีความสนใจในการวิจัยและพัฒนาพลาสติกชีวภาพชิ้นนี้ขึ้นมา เพื่อทดแทนการใช้พลาสติก ช่วยลดปัญหามลพิษจากขยะพลาสติก นั่นคือพลาสติกชีวภาพชนิด Polylactic Acid หรือ พี แอล เอ ที่สามารถใช้งานแทนพลาสติกที่ไม่ย่อยสลาย เพราะ พี แอล เอ สามารถผลิตได้จากพืชหมุนเวียน เช่นข้าวโพด มันสำปะหลัง และอ้อยเป็นต้น จึงมีต้นทุนด้านวัตถุดิบต่ำกว่าพลาสติกชีวภาพชนิดอื่น
จุดเริ่มต้นที่สำคัญเลยก็ว่าประเทศไทยเนี่ยมีแหล่งวัตถุดิบที่ใช้ผลิตพลาสติกชีวภาพ พวกอ้อยและน้ำตาลมันสำปะหลัง แต่ประเทศไทยไม่มีเทคโนโลยีในการผลิตเม็ดพลาสติกชีวภาพเหล่านี้เลย ดังนั้นมมหาสารคามเนี่ยเป็นที่แรกที่สามารถผลิตเม็ดพลาสติกชีวภาพขึ้นภายในประเทศได้นะครับสำหรับเม็ดพลาสติกชีวภาพที่นิยมวิจัยแล้วก็ใช้งานมากที่สุดคือ Polylactic Acid หรือ พี แอล เอ แต่ว่าเม็ดพลาสติกชีวภาพตัวนี้เนี่ยก็มีปัญหาอยู่ก็คือมันไม่ทนความร้อน มันไม่ทนความร้อน ดังนั้นใช้กับน้ำร้อน ใช้สัมผัสกับของร้อนไม่ได้ เกิดการบิดงอ เข้าไมโครเวฟไม่ได้ ดังนั้นแนวคิดก็คือ หนึ่ง สร้างเทคโนโลยีในการผลิตเม็ดพลาสติก พี แอล เอ แล้วก็ สอง พัฒนาปรับสูตร พี แอล เอ ให้ทนความร้อนได้สำหรับใช้กับน้ำร้อน ดังนั้นสิ่งแรกที่คิดก็คือว่าเอาไปใช้กับน้ำร้อนก็น่าจะเป็นช้อนกาแฟ ช้อนส้อม ถ้วยกาแฟ ชามไมโครเวฟ ในตอนนี้อันดับแรกก็คือจะใช้เป็นช้อนกาแฟก่อน
นอกจากช้อนกาแฟพลาสติกชีวภาพนี้แล้ว นักวิจัยมีความต้องการที่จะพัฒนาต่อยอดงานวิจัย เกี่ยวกับพลาสติกชีวภาพที่สามารถใช้งานสัมผัสความร้อนได้ เช่นช้อนส้อมและพลาสติกชีวภาพที่ใช้กับเตาไมโครเวฟได้
นอกจากการผลิตเม็ดพลาสติกชีวภาพด้วยตัวเองแล้วเนี่ยก็ต้องมีการผสมสูตรเม็ดพลาสติกเพื่อให้เหมาะสมกับในการใช้งานแต่ละชนิด เช่น ใช้งานเป็นช้อนกาแฟ ใช้งานเป็นช้อนส้อม ใช้งานเป็นถ้วยกาแฟ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยต้องมีการปรับสูตรเล็กน้อยแตกต่างกันไป เพื่อความแข็งแรงและการทนความร้อน หรือแม้กระทั่งเข้าเตาไมโครเวฟเป็นต้นครับ
จากความสนใจในการวิจัยและพัฒนาพลาสติกชีวภาพของนักวิจัย จากคณะวิจัยพอลิเมอร์แตกสลายทางชีวภาพได้ ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สู่การคิดค้นและพัฒนาพลาสติกจากพืช ออกมาเป็นนวัตกรรมรักโลก เพื่อทดแทนการใช้พลาสติก ช่วยลดปัญหามลพิษจากขยะพลาสติกได้เป็นอย่างดี